สวัสดีครับมื้อนี้เป่าถัง channel ครับ
ครับ รีเทิร์นครับ
เสียบเรียกภาพเห็นยังมื้อนี้
สู่ปลาอีกแล้วครับ
สูบปลาหรือตอนส่วนมาหาปลาขอน
หาปลาขอนประมาณนี้ครับ
มื้อนี้มันสิมาหาปลาขอนครับพี่น้อง
หากินหน่อยมันก็กลับมา
ผล
หอยดกยาว
ใช่ว่ามาหาปลาคือได้บักม่วง
กับแก้มรอน้ำบกครับ
รอน้ำบกว่าซั่นโอ้ บกง่ายบ่เนาะเสียบเป็นตาได้เมื่อง่ายบ่เฮามื้อนี้
มื้อนี้ได้เร็วอยู่ครับพี่กายนั่นโอ้ยบักเครื่องหน่อยครับ2 มื้อ 2 คืน
เที่ยวนี้เมาจักบาทเที่ยวนี้
1,500คือเก่าครับ
ปัญหาซ้ำเก่า
ครับ
เหมือนเดิมครับพี่น้องรอเบิ่งสิได้ไล่ซับปีกายบ่
แต่ช่วงนี้หกแห้งครับ หกก็เก่าปีกายปีกายแบบแป้น ปีนี้หกแห้ง
หญ้าหลายหญ้าหลาย
One, two, three, come on!
Come on, come on.
หวีสังกะสีเหล็กมาแล้วจ้าวันนี้มาพร้อมกับนี่ แบรนด์ก๋วยจั๊บรีเทิร์นนะคะแบรนด์นี้นะคะเขาบอกเป็นก๋วยจั๊บโบราณพร้อมปรุง เส้นเหนียวนุ่มข้นอร่อย แล้วในซองเนี่ยนะคุณผู้ชมขาเขาบอกว่าจัดไว้อย่างลงตัวหมูยอพริกเผาเครื่องปรุงรสแซ่บมากนัวมาก ไปหาลองชิมกันนะคะก๋วยจั๊บรีเทิร์นเจ๊หวีการันตีต้องดีที่สุด
เหมือนละบัด แก้วแก้ว เริ่มบุกแน่นะครับพี่น้อง
เพราะว่าย่ามหน้า
แหลมมาเลยแหลมมาเลยขอนเลยขอนเลยขอนเลย
เฮ้ย บ่เห็น
อยู่แหละ การบอกการบอก
ตัวใหญ่บ่
เห็นนะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้โหเห็นแต่หางกับบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ขึ้นได้บ่ โอ้ตัวบักใหญ่หนึ่ง โอ้ โอ้ยโผดโผดพี่น้องเฮ้ยแบบใหญ่เลย
มีหูอ่ะ
ต้นมีหู
ของแท้
เมื่อกี้อ่ะโอ้ย แก้ว
เหลืองงาม มาตรฐาน
มาตรฐานขนาด โอ้เซฟเล็กสิจกเองนะวะเดี๋ยวนี้
จกมาก
คนมักจกมาแต่เก่า
หอยบ่
แห้งบ่หอยบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ย ตัวกันเนาะหุ่นเซฟเล็กกูสาวจกเองว่าซั่น
เออแล้วสั่นหลานเซฟเล็กให้บอกมักยกหอย
คนมักจกหอยครับพี่น้องโอ้ย รูปแล้วซั่นนี่
นั่นนี่ละบ่
เสียงดังบอกเลยบ่เสียบเล็ก
หอยเนื้อใหญ่ครับ
ถือบ่หอย เอียนมันกินหอยหอยก็กินเอียน ส่วนหลายหอยได้กินเอียน
หัวมันใหญ่อยู่บ่
ใหญ่แล้วเนาะ โอ้ยได้เด้
จกเนื้อไปให้ลูกเรียนครับ
จกกะคักเสียบเล็กคนมักจก เที่ยวงันจกแล้วได้หอยเที่ยวนี้เอาเบิ่งสิได้เอียนบ่
จกเอียนเด้อบ่ได้จกหอยเด้อ
แม่นอยู่บ่ล่ะ
นี่เพิ่นแข็งแรงครับ ตัวมันแง่ดูครับ
ครับ
ใส่งานในที่นี่
มาทานบ่มาทานบ่
ชื่อหรือบ่ชื่อ เต็มๆเลยพี่น้อง
เสียบก่อน
เดี๋ยว โอ้ครับ
หักมา
มึงหลินทำเซียนเหมือนเรียนมาเลยเสียบเหล็ก
จับเองก็ได้นะ จับกดเสแหลมเลย จับลงไปนะ
เป็นจังหวะเล็กเป็น
อ้าว
ได้อยู่บ่
เดี๋ยว
กดเสแหลมเลย
เอาสองทางเลยผม
เดี๋ยวจับมาเนี่ยมันอยู่เลย เดี๋ยว
จับจับ
โอ้กูบินเหรอวะ
แบบนิน
ตัวหน่อยไป ตัวใหญ่บ่โอ้พี่ดีพี่ดีหางมันพี่น้อง พี่หางออกละ
เดี๋ยวครับ ตรงเอาหางเลยครับ
ตรงเอา
ครับผมเห็นแล้วครับ รุ่นใหญ่ครับรุ่นโล โลโลโลเลย
ตัวซ้ำบางหันอยู่บ่
ตัวสี
สีเนาะ
แล่นกลับมาเนาะ
มันตัวบางหันมันออกมาผีบ่หึ เอาไว้ดีบ่
แล้วสายออก
ใช่เหรอเสียบมันแน่นอนอยู่โอ้พี่ดี
กำลังตกขึ้นครับ เครียด
ขึ้นไว้ วันนี้นำทีมโดยช่างตุครับผม ว้าว โอ้เสียบเลยเมื่อคืนไปไหมเสียบ ใส่ใส่ โอ้ยแก้วแก้ว โอ้ย เดี๋ยวประคอแล้วครับพี่น้อง มันยังดูหัวไป หัวมันนอน โอ้ย นี่นะพี่น้องมาหาปลาขวัญของเนี่ยโอ้ย ห่วย กำแตกกี่ใบนี่
แตกเลยเนาะ
แตกหนึ่งบ่นี่เฮิรน
แตกสามนะ
แตกสามปอดทั่ว โอ้ เงินนะครับพี่น้องวันนี้ ทีมงานเป่าถัง channel ครับพี่น้อง น้ำกัดกำลังบกเนี่ยเนาะไอ้เนาะ แก่นะครับพี่น้อง ว้าเป็นยังไงเสียบเล็ก แจ้เดียวบ่นี่
หน่อยก็ของผมหน่อยหนึ่งครับ
เพราะว่าบ่เห็น เต็มยัง
หน่อยก็ของผมหน่อยหนึ่งครับ
สร้างว่าเลย
แจกกันเลยครับ
คือคุยเดี๋ยวว่าหมอนี่
ได้
ฝนบกอยู่ครับพี่น้องคุณ เซฟเลยคนไรเอาอยู่แจคุณครับแจเดียว
เอาเทเลยก็ได้ ครับผม
นี่น้ำม้วนบกอยู่
น้ำบก
หาน้ำบกอยู่ครับพี่น้อง ตัวนี้เซฟเล็กปัญหาเหรียญเซฟเอาขึ้นมาเบิ่งเนี่ย เป็นยังไงเนี่ย ให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อนนะ โอ้สวยงามครับพี่น้องครับ รอติดตามอีกครับพี่น้องครับเซ็กซี่เป็นยังไงปีนี้หกกว่าปีกายเนาะ
ที่ว่าจังไหนมันก็เดาบ่ได้ครับ
ปีกายแปดเตือนปีนี้คือหกแห้งเนี่ยเสียบ
แห้งหกแห้งใหญ่ครับ
แม่นบ่
ครับงูครับ
<laughs>
ครับตอนนี้ก็บกแล้วครับปลาขอน
เป็นยังไงเสียบเด็ก
ปลานี่ได้บ้าง20 โลแล้วครับขนาดมันได้บกปันใดครับ
สูงมาจากสูงมงกันนี่
สูงประมาณ5 ชั่วโมงได้ครับ
เอาท่าอะไรพี่น้องเดี๋ยวสิเขาสิค่อยๆไล่มาแต่ทั้งคุณเนาะ
แม่นไล่จากสายครับมาเขาหัว
สิไล่มาทางผีครับพี่น้องหาปลาขอนกันมื้อนี้ รอติดตามครับพี่น้องครับ โอ้ยหาจังซี่เด้อบ่เดี๋ยวนี้แม่ ผมอยู่ในน่ะเสียบ
กำลังเอาหญ้าไป สารศาสตร์เฮ็ดศาสตร์ครับ
โอ้ไปเฮ็ดศาสตร์ มื้อนี้บ่ได้มาหาปลา
บ่ครับ <laughs> หญ้าไปเฮ็ดศาสตร์
ทุย
ครับ ต้องไอ้หนาเพิ่นว่าโอ้ยปลาหลายเพิ่นว่า
พระฤาษีเฮาหั่นบ่
ครับปลาฤาษี
โอ้ยขี้ตัวแล้วพระฤาษี
มันดึกแหแล้ว
โอ้ถ้าปลาอยู่มันสินอนอยู่ในกูเดี๋ยวนี้กูรู้เลยบ่เดี๋ยวนี้
แม่นน้ำขี้ตมมาเลิกครับขี้ตมมาเลิกเลย
พี่ไก่แบบเลือกเนาะ
ครับพี่ไก่แบบเลิก
ปีนี้มาแบบแปลนเดือดๆครับถ้าผมเก็บ กันนะ เสียบเด็กเพิ่นบ่เอาปลาครับเพิ่นเอาแต่หอย โอ้ โอ้พี่เดียวเสียวเสียวเสียวแม่นนี่บ่ โอ้บ่แม่นบ่แม่น โอ้โห เอาเอ้ย อยู่ตรงไหน
ตัวข้างหลัง พี่
โอ้โหเต้นนะพี่น้อง โอ้เปิดได้สีได้บ่เดี๋ยวนี้
แม่นเป็นขี้ตม
โอ้ แน่นอนขนาดพี่น้อง นี่ครับพี่น้องก็ยังว่าบ่ได้มาสูบสาในปีนี้พามาหาปลาขอนยังวะ <laughs> มาหือเอาสิเลย โอ้ตัวใหญ่หน่อยเนาะงามอยู่ เออเอาขึ้นไปเลย เปิดไปเลยนะโอ้มีปลาคอใหญ่น้ำครับพี่น้องครับ กับเปียกเลยนี่ตัวงามไหมนี่ ปลาคอ พี่นี่ปลาคอลายเนาะ เปิดมาเทละนาสิบ่
ไปเลยค่ะ
ส่วนแล้วถ้าบ่เปิดมันสิส่วนไปเรื่อยๆเนาะ แม่เซียวแม่เซียว
เอาแม่ทางนี้
ขอสัมผัสได้ไหมเซียว เคยกำแต่ปลาคอหน่อย กำปลาคอใหญ่ เป็นยังไง
โอ้ยคนสายตาสั่น
แต่ปลาคอเนาะนี่ดีเลย นี่นะเอาขวดไปหน่อยหน่อยตาบดีเห็นหมดน่ะ นั่นไปเลยพี่น้องโอ้ย โอ้ยได้บ่นอได้บ่นอ โอ้ อยู่ของเพิ่น ค่อยๆไล่มาโอ้เสียเด็กอีหยังอ่ะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยตัวงามเลยเสียเด็กกัน <laughs> โอ้ยนายคนเดียวเนาะ
ใจไหลเนาะ คุณปลาก็ได้ คนละคนก็แทงใจไหล
มึงเหนือทางนี้เลยนะ
บ่มีทั้งเสียงมีทั้งกินบ่
ทางนี้ดูน้าแง่เลยทางนี้
เป็นยังไงเสียเด็กมื้อนี้
โอ้หลุดครับ
บ่ค่อยหน่อยบ่ โอ้หาเด็กด่าเอ้ย สิไปทั้งรูปหรือบ่ยักเนาะแต่ว่าไอ้น้ามาตึกไปกับหลายเตือเป็นบ่
โอ้ไอ้น้าเรามาตึกว่า ตกใจอยู่ว่าหอดเชื่อที่แหละ
ไอ้น้ามาตึกไปได้หลายเตือบ่ซั่น โอ้
แล้วเอาหยา
หักหลายพี่น้อง แล้วว่าเราเอาไปหลายเตือไปแม่นบ่
น้ำเสีย ที่ได้หลายกว่านี้เพราะว่า หัวมันจะขึ้น เพราะแดดมันเลยลบ ยานฝนตกใส่หัวมัน
ฝนก็ตกบ่ฝนเนาะ โอ้
เอาสายยามใดฝนตกยามน่ะ
บ่มาย้อนฝนตกนี่บ่จักจังหวะ
มาดูหลายแฮะ
มันว่าไปตกมางานไปยามใดก็เอาแต่
ปลาดุกไม่ใช่หนูจะกินป่นปลาดุกครับพี่น้อง แม่ สนับสนุนโดยปลาร้าแม่หนู <laughs> ก๋วยจั๊บดีเถื่อนเหนื่อย
ผู้สนับสนุนหลายเนาะ สนับสนุนโดยอย่างเป็นทางการ
โอ้ยหนาวก็หนาวพี่น้องเอ้ยฝนก็ตกบ่ฝน ใส่ไม่เสียวปลาได้หลายปานใด
โอ้ย
ปลาเฮาก็ได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ไม่ยกครับหัวมัน
สิไปทางรูปหรือบ่จักมื้อนี้ เขาไปตึกไปก็หลายเติบเนาะ พี่น้อง ได้ซ้ำนี่ล่ะ 1,500พี่น้องเอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวสิยกให้
เขามาตึกไปก็หลายเติบสิไปทางรูปหรือบ่จัก
โอ้ยมึงสิล่ะ โอ้ยเขา
รูป
ตึกไปกับบักหลายเลย
มาตึกไปบักหลายเลยพี่น้องโอ้ย นี่ มีแต่ปลาคอ
เออ เหลือแต่ปลาคอ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
จังไหนว่าปลากระแยงไปกินกันเบิดล่ะ
จังได๋จังจงไว้แต่ปลาคอบัด
ปลากระแยงก็บ่ไหวให้กันเว้ย
ปลาซิวก็บ่เห็นเลย โอ้ยได้ดีบัดโอ้ยน่าตัวกันละบัดนี้ โอ้ย
ได้คือได้ก็มี40โลนะปะ
ครับผมจะได้นี่ครับผลงานของมื้อนี้ครับปลาขอด
มาหาปลาขอนพี่น้อง
ครับใส่ โอ้ยประมาณครับ ครับผมก็ ปัญหานะครับ มีแต่ปลาคอด้วยสวยครับ
ตัวนี้
หาปลาสลิดปลาหาปลาขี้ดืดก็บ่มีนะครับ
น้ำมาตึก
ไอ้น้ามาตึกไปก่อนหน่อยน้ามาตึกไป
ไอ้ น้ำมันตึกก่อนแม่นแล้วว่ามันตึกได้หลายเติบแล้วว่ะ
แสดงว่าเราเอาไปเราเอาปลายังไปเราหลายเติบเนาะ
บ่หูคือกันลืมถามสงสัยเราตึกแล้วเราเอาหญ้าลงคือเก่า
หยาเรือแบบหลายคนเหรอ
แม่นครับ
โอ้สร้างว่าที
ครับมื้อนี้กับผลงานก็โอเคครับ
นี่ก็ปลาขอหน่อยครับพี่น้อง
ครับ ซูมดีๆนะครับ เร่งสูนะครับ
โอ้ยได้เนี่ย
นี่เอียนครับหลุนใหญ่อยู่ครับเอียน
ได้เอียน
ได้สองตัวครับ
เอียนกัน สองตัวโอ้
หลุนโลอยู่เอียน
ขอท่ากันได้พี่น้อง
ก็ ลาพ่อแม่พี่น้องนะครับฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์ฝากกด TikTok ทุกอย่าง Facebook ด้วยครับบ๊ายบายครับ ทีมงาน
นี่ครับพี่น้องโอ้ยฝนกระตกข้อฝน พี่ครับเมเซียผมก็อยู่ทั้งพี่